สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พบกับรายการ Auto Update มา Grand Prix Online อีกครั้งครับผมวันนี้ฮะเรามีรถใหม่มาอีกแล้วครับเพื่อนๆครับนี่เลยฮะกับเจ้า All New Innova Zenix คันนี้ครับผมนะ
ก่อนหน้านี้ฮะเราหลายคนรู้จัก Innova กันมาอยู่แล้วครับมีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องอย่างรุ่นล่าสุดเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยเขายังเป็นรถในสไตล์ของ
ครับ
เอ็ม พี วี ครับพี่อาร์ตที่มีพื้นฐานจากเชสซีจำได้ไหม
มันเป็น Body on Frame ครับแต่ในรุ่นนี้ครับเปลี่ยนเป็น
ครับผม
Monocoque เรียบร้อยแล้วนะครับมีการเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมดนะครับผม คือเปลี่ยนจาก เปลี่ยน based on อ่า body on frame ก็คือเหมือน รถกระบะเพื่อนๆนะยกมาจาก Revo นะนะแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็น monocoque คือมันจะขับได้นุ่มนวลมากขึ้นนะครับแล้วก็จะขับได้ smooth กว่าเดิมนะครับผม
แล้วก็ที่สำคัญครับในเรื่องของสมรรถนะเองครับเขานั้นเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเป็นที่เรียบร้อยขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ถ้าของเดิมในปีก่อนนะที่ขายกันถ้าจำกันได้มีให้เลือกทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลด้วย
ครับผม
แต่วันนี้ฮะคันใหม่นี้ที่เป็น All New มีการเปลี่ยนทั้งคัน
ครับผม
ในทุกรายละเอียดเลยเดี๋ยวเราไปไล่เรียงให้ฟังกันครับผม
อืม All New Innova Zenix นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ สอง รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นเลยรุ่นนี้เลยครับ สองจุดศูนย์ เอช อี วี Smart นะครับผม แล้วก็ สองจุดศูนย์ เอช อี วี Premium นะครับผม มาดูกันที่รุ่นนี้ฮะ ดูรูปร่างภายนอกใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น ยาวขึ้น แต่เตี้ยลง
เตี้ยลงนิดนึงอ่าคือมิติทั้งหมดนี้มีการ
อ่า
up size อัปเกรดเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารนะขยายเพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองครับผม
ครับผม ใช่ที่สำคัญนะวงเลี้ยวแคบแคบลงด้วย
ใช่ครับผม
นะครับเพราะว่าเขาเป็น monocoque แล้วนะครับผมเป็น monocoque แล้วนะครับทำให้วงเลี้ยวแคบลง
อือฮึ
มาดูที่การดีไซน์ด้านหน้านะครับ จะดูเห็นได้ว่ามันบึกบึนขึ้นนะครับ ดู มีเสน่ห์ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยการที่ใส่กระจังหน้าเป็นในรูปแบบของสี
เป็นแบบเหมือนกันเมทัลลิกครับโลโก้มีความเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้แล้วเห็นไหม
อืม อ่า ครับผม อ่า
อ่า
ด้วยความที่ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ ก็จะ
เหมือนกันครับเออทั้งรุ่นบนแล้วก็รุ่นล่างเนี่ยหน้าตาเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยแต่สังเกตว่าดีไซน์เนี่ยมีความเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดูหรูหรามากขึ้น
ใช่ไหมน่า ใช่ครับผม ครับผม
นะครับมีความที่เป็น เอ็ม พี วี
อืม
ที่ดูแบบว่า Luxury มากขึ้นนั่นเองครับไฟหน้าไฟท้ายทั้งหมดนี้เป็นชุด
ครับ
แอล อี ดี แล้วทั้งหมดฮะสปอตไลท์ข้างล่างก็มีมาให้เหมือนกันนะฮะแล้วภายนอกเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงในหลายๆจุดโดยเฉพาะในเรื่องของขนาดไซส์ล้อด้วย
ครับ ครับผม อืม
นะครับของเดิมเนี่ยสูงสุดอาจจะเป็นแค่ สิบเจ็ด นิ้ว ต
อันันี้เป็นสิบแปด
วนี้คุณก็ได้เป็น สิบแปดนิ้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวรถอย่างที่บอกนะฮะหลังคามีความเตี้ยลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีผลนะคนนั่งยังนั่งสบายอยู่นะครับผม
ครับผม ครับ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันดีกว่า ระหว่างทั้งสองรุ่นว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับผม ไปครับ มาดูกันที่เครื่องยนต์ครับที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดนะครับ โดย โดยที่สองตัว สองรุ่นนี้นะครับ เจ้า All New Innova ใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เบนซินนะ ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า มีพละกำลังถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า ซึ่งแรงกว่าเดิมนะ แต่ประหยัดขึ้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะโตโยต้าเขาบอกว่ามีการเนี้ยปรับในเรื่องของความร้อนอะไรต่างๆออกทำให้เครื่องตัวนี้มีความประหยัดมากขึ้นแต่ยังคงมีเรื่องของพละกำลังอย่างที่พี่อาร์ตบอกเลย
นะครับเออ ครับ มากขึ้น
มากขึ้นนะเขาเปลี่ยนนะจากรถสไตล์รถขับหลังมาเป็น
ครับขับหน้า
ขับหน้าแล้วในส่วนของแบตเตอรี่นะฮะไฮบริดนะครับอยู่ในเบาะคู่หน้าฮะด้านใต้นะเป็นตำแหน่งที่เขาวางไว้นะครับเพื่อให้ด้านหลังพื้นที่เนี่ยมีเรื่องของความสะดวกสบายยังคงอยู่เหมือนเดิมครับผมเพิ่มเติมเข้ามาด้วยครับผม
ในส่วนของช่วงล่างครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับแน่นอนเพื่อนๆอย่างที่รู้กันนะครับมันรุ่นเก่ารุ่นก่อนหน้าจะเป็นแชสซีนะครับผมอันนี้เปลี่ยนมาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับก็จะเป็นด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น อ่า torsion beam นะฮะผมก็จะทำให้มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นในการขับในการขับขี่
Torsion beam ครับ ผม ครับผมโดยเฉพาะเวลาเราบรรทุกคนเยอะๆเนี่ยมันก็จะให้ความสะดวกสบายในห้องโดยสารในการเดินทางครับผม
ครับ ใช่
ครับผมนอกจากนั้นนะฮะสิ่งสุดท้ายของเครื่องยนต์บล็อกนี้นะฮะก็คือรองรับเพียงแค่น้ำมันแก๊สโซฮอล์
ครับ
อี สิบเท่านั้นนะครับ
เออใช่
ซึ่งต้องเน้นว่านะฮะการเซ็ตเครื่องยนต์ให้แรงขึ้นประหยัดขึ้นแบบนี้ตัวเลขที่เขาทำได้เนี่ยจากเดิมรุ่นเดิมเนี่ยเขาอาจจะทำเฉลี่ยอยู่ที่สิบกิโลเมตรต่อลิตรแต่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวถึงยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับในอัตราสิ้นเปลืองของเขา
อืม ใช่ ยี่สิบเอ็ดใช่ ถูกต้องครับผมอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับเร็วขึ้น
ครับผม
เก้าจุดแปดเจ็ด วินาทีในเรื่องของระบบความปลอดภัยเขาก็มีให้มากขึ้นนะครับผมไม่ว่า
โตโยต้า Safety Sense สามนะครับผม
ถูกต้องครับผม ไม่ว่าจะเป็นฮะ Dynamic Radar Cruise Control นะครับที่มีมาให้นะครับนี่เลยแล้วมีระยะการจับระยะที่ไกลขึ้นและกว้างขึ้นด้วยนะครับผม
ว่าครับเขายังมีกล้องเหมือนเดิมนะ เอ ดัส ที่บอกเมื่อกี้เมื่อกี้เราไปเรียนมาเขาบอกว่ามันกว้างขึ้น
อ่า ใช่
ไกลขึ้นนะฮะในการ
ครับผม
detect คนแล้วก็สิ่งของ
ครับผม
ด้วยครับเซ็นเซอร์หน้าหลังมีให้ฮะ
มีให้ครบ
ในรุ่นท็อปก็มีเรื่องของกล้อง
ใช่
สามร้อยหกสิบมีให้ Blind Spot นะฮะ
ครับ ผม
lane keep ช่วยหน่วงดึงกลับเข้าเลน
ถูกต้องครับ
มีให้ฮะรถจอดไม่ไหลตรงทางลาดชัน
อ่ะ
ก็ยังมีให้ส่วนระบบความปลอดภัยพื้นฐานอื่นเขามีให้ครบครันเหมือนเดิมครับผม
ครบครันนะครับผม และที่มองเห็นจากภายนอกเนี่ยนะฮะที่เราเห็นเห็นเลยนะครับที่มีความแตกต่างระหว่าง Smart กับพรีเมียมนั่นก็คือนะฮะหลังคานะฮะ
Panoramic Sunroof ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่คันนู้นกันนะฮะว่ามันเป็นอย่างไรครับผมไปครับ
แบบสวยงามมาก
เรามาอยู่กันที่รุ่นท็อปสุดนะครับรุ่น
เอช อี วี Premium ครับผมก็จะมีสีใหม่ด้วยครับ
เอช อี วี Premium ครับผมในคันนี้ ครับผม
Dark Steel Mica แบบนี้
อ้าว
แบบนี้สีอย่างนี้เลยมันจะออกดำๆน้ำเงินน้ำเงินเกรดเกรดเงางามมากครับพี่อาร์ตครับ
สวยนะฮะอ่ะอย่างที่ผมบอกไปนะฮะความแตกต่างระหว่างรุ่น Smart กับรุ่น Premium นี่เลยเนี่ย Panoramic Roof นะครับอยู่ด้านบนนะ
อยากดูแล้ว
อยากดูแล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันไปครับ
ครับผม
เรามาอยู่กันที่ภายในของ All New Innova Zenix คันนี้นะครับผมแน่นอนฮะความแตกต่างระหว่าง Smart กับ Premium ที่เห็นนะครับนั่นก็คือนี่เลยการดีไซน์นะครับของภายในในการเล่นสีนะครับโทนสีนะครับในตัว Smart จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับในตัว Premium นะครับจะเป็นแบบ two-tone นะสีน้ำตาลและสีดำนะครับผมวัสดุแตกต่างนะครับที่เราได้สัมผัสเนี่ยเป็นบุนุ่มนะครับตรงจุดที่เราสัมผัสนะครับเป็นบุนุ่มนอกนั้นก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปปกตินะครับผมนะ แน่นอนฮะความโล่งโปร่งสบายของตัวพรีเมียมมีมากกว่า Smart เพราะว่านี่เลยนี่ Panoramic Roof เขามีมาให้นะครับผมแล้วก็มาอยู่กันที่หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับประมาณเจ็ดนิ้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ หน้าจอตรงนี้นะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ที่รองรับระบบ Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายแล้วก็ Android Auto มาให้แล้วนะครับผมอันนี้นะฮะเราย้อนกลับมาตรงนี้นะครับมีระบบต่างๆนะครับพวงมาลัยนะครับด้านด้านขวามือนี่จะเป็นควบคุมระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผมเป็นที่ใช้เรดาร์นะครับในการควบคุมนะครับผมที่เราพูดไปแล้วนะฮะตัวนี้ก็จะควบคุมเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับพวงมาลัยสามารถปรับได้นะครับขึ้นลงนะครับแล้วก็เข้าออกได้นะครับหุ้มหนังนะครับสวยงามนะครับแน่นอนจุดหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างนะครับก็คือ Paddle Shift เจ้ารุ่นพรีเมียมมี Paddle Shift มาให้นะครับผมมาไล่ลงมาตรงนี้นะครับ Air Auto นะครับไม่มีปรับไม่มีแยกซ้ายขวานะนี่เป็น Auto ไม่มีแยกซ้ายขวานะครับไล่ลงมานะครับตรงนี้เป็นระบบเกียร์ที่เปลี่ยนนะครับจากรุ่นก่อนหน้านะครับเป็น อี ซี วี ที เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้นะฮะมีปุ่มเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้นะครับผมแล้วก็มี Drive Mode มาให้รวมถึงคันนี้มี อี วี Mode ครับผมที่ใช้งานได้คือมันใช้งานได้วิ่งด้วยด้วยความเร็วสูงไม่ได้นะครับผมมันใช้งานช่วยออกตัวเฉยๆนะครับภายในเมืองนะครับผมนะ Traction Control มีมาให้นะครับผมตรงนี้มี ยู เอส บี นะครับที่ Type Type A กับ Type C มาให้ตรงนี้นะฮะมีที่วางแก้วใหญ่เริ่มเลยเพื่อนๆนะฮะนะเบาะฝั่งคนขับจะปรับไฟฟ้านะฮะฝั่งคนนั่งเอ้ายังปรับมืออยู่นะฮะเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยว เออมีอะไรฮะตรงนี้ ปั๊บ มีไฟครับไฟตรงนี้ก็จะเป็น เป็นหลอดปกตินะครับเป็นหลอดไส้ปกตินะครับตรงนี้ มีกระจกมาให้นะครับนี่มีกระจกมาให้นะครับแล้วก็ไฟตรงนี้มานะฮะและอีกหนึ่งจุดก็คือกระจกมองหลังครับที่ตัดแสงอัตโนมัติในรุ่น Smart ไม่มีตัดแสงมาให้นะครับผมเป็นกระจกธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันครับว่ามีอะไรแตกต่างกันอีกครับผมไปฮะเราก็โดดกันมาที่ด้านหลังนะครับเจ้าคันนี้ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นก็คือเบาะแถวสองนะครับและแถวสามนะครับเบาะแถวสองเป็น captain seat นะครับผมแยกนะครับแยกตรงกลางนะครับสามารถเดินผ่านได้แต่ถ้าเราไม่ใช้ไม่เดินผ่านนี่ยกขึ้นมาตรงนี้นี่มีถาดวางของแล้วก็วางแก้วมาให้นะครับสามารถพับเก็บได้ถ้าเราไม่ใช้นะครับนี่นะฮะนอกจากนี้ฮะความแตกต่างของรุ่น Smart กับรุ่นพรีเมียมนั่นก็คือนะฮะเบาะแถวสองคันนี้นะครับปรับไฟฟ้านะเพื่อนๆปรับนะครับนี่ขึ้นลงนะครับพนักพิงขึ้นลงได้แล้วก็พนักตรงขาตรงนี้ออโตมันนะครับผมนี่ปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับผม
แล้วองศาของของเบาะพี่อาร์ต
แต่ ครับ
เราสามารถเลื่อนลงลงไปได้แค่ไหน
องศา
นี่ถ้าเป็นคนนั่งหลังนะ
ก็ปรับเอนได้เลยฮะ
ค่อนข้างลงลงไปได้เยอะมากนะฮะ
พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับเพื่อนๆนะฮะปรับเอนนอนได้เลยแล้วแหละนะครับผมแต่
อืมอืม
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงมือนะครับยกขึ้นนะแล้วก็สไลด์นะครับมือนะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผมนะเพื่อนๆนะอ่าตรงนี้นะฮะแล้วก็มีที่พักแขนว่างตรงนี้ด้วยนี่ นะเรียกได้ว่าสะดวกสบายนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับผมนอกจากนี้ฮะยังมี Ambient Light มาให้ตรงนี้สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารได้ดีนะฮะตรงนี้ สามารถปรับแรงลมแอร์ได้ตามเราต้องการเลยนะเพื่อนๆนะนี่
เป็นแอร์แยกฮะพี่อาร์ตด้านหลังครับผม
แอร์แยกออกมา นี่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะฮะอยู่ฝั่งนี้นะครับมีทั้งทั้งสามแถวเลยนะช่องแอร์นะฮะ ด้านหลังเป็นเป็น Type C
เป็นยู เอสบี ซี สองจุดเลยครับ
สองจุดเป็น Type C หมดเลยไม่มี
อืม
A นะครับไม่มี A นะฮะตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ของธรรมดาน่าเสียดายนะฮะเพราะว่าตัวเมืองนอกเขามีหน้าจอมาให้ทั้งสองทั้งสองตัวตรงนี้นะฮะแต่เราโดนตัดออกไปนะครับผมเราโดนตัดออกไปหน้าจอตรงนี้ตัดออกไป
อืม อีกสิ่งหนึ่งฮะที่ต้องแนะนำจริงคือเรื่องของพื้นที่ฮะ
ครับ
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเขามีความกว้างมีความยาวมากขึ้นทีนี้เขาเอาประโยชน์จากตัวเลขที่มากขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
มาใส่ตรงนี้เขาขยายเรื่องของระยะการเลื่อนเบาะให้มันเพิ่มมากขึ้นเพื่อความสะดวกสบายของผู้นั่งฮะแถวที่สองแล้วก็ในส่วนของ
ครับ ครับ ครับผม
headroom นะฮะ
ครับ
แม้ความสูงมิติโดยรวมอาจจะดูลดลงนิดนึงแต่ความสูงในห้องโดยสารเนี่ยเขาบอกเขาให้มากขึ้นด้วย
อืม เนี่ย ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวหลังกันต่อครับผม
นี่ผมปรับไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูแถวสามกันนี่ผมปรับไว้แบบนี้ดูดิว่าเราจะนั่งได้หรือเปล่าไปครับเรามาดูกันที่แถวสามครับเพื่อนๆฮะว่านั่งได้จริงหรือเปล่านี่ผมนั่งจริงๆนะเมื่อกี้ผมปรับไว้แล้วนะเบาะแถวสองนี่ปรับปรับไว้ผมนั่งสบายนะมาที่แถวสามเฮ้ยมันนั่งสบายเพื่อนๆมันนั่งได้เลยนะครับเพราะว่าเบาะแถวสามอะไรครับเบาะแถวสามมันปรับเอนได้เพื่อนๆได้เยอะเลยนะครับได้เลยเลยนี่เห็นไหมปรับแล้วแถมพับได้แบบห้าสิบ ห้าสิบเรียบด้วยนะครับเอาไว้ใส่ของได้เยอะมากทีเดียวถ้าเราไม่ใช้แถวสามพื้นที่ในการใส่ของมากมายทีเดียวนะฮะผมชอบผมชอบตรงที่มันปรับเอนได้นะครับแล้วมันก็ตรงตรงพนักอ่าตรงตรงที่ที่นั่งนะฮะมันปรับเลื่อนตามด้วยนะครับนี่นี่นี่เลื่อนตามอย่างนี้นี่เห็นไหมเอ้ยเจ๋งนะนะมันทำให้รองรับสรีระได้ดีนะครับผมแล้วก็นั่งหัวหัวไม่ไม่ชนนะเพื่อนๆนะคนนั่งสบายนะครับเพียงแต่เราต้องดันไอ้ไอ้หมอนรองเนี่ยขึ้นเป็นท่าหน่อยนะมันดันหลังนะฮะขึ้นเป็นท่าหน่อยอันนี้นั่งสบายแล้วเนี่ยนั่งยาวๆต่างจังหวัดสบายใช้ได้แน่นอนหนึ่งร้อยแปดสิบนะผมเนี่ยที่ยังเหลือนะฮะสบายๆไปดูด้านหลังกันไปดูพื้นที่เก็บของแล้วไปดูฟังก์ชันด้านหลังกันครับไปเราอยู่กันที่ด้านท้ายของ All New Innova Zenix คันนี้นะครับผมในรุ่นท็อปนะครับรุ่นพรีเมียมนะครับผมดูเรื่องการดีไซน์นะเพื่อนๆนะด้านหลังนี่เป็น แอล อี ดี นะครับไฟนะฮะเป็น แอล อี ดี นะฮะไล่ลงมาด้านล่างก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้พร้อมเซ็นเซอร์นะครับนี่เซ็นเซอร์กะระยะห้าจุดนะมีห้าจุดนะครับเปิดไฟฟ้าด้วยเพื่อนๆลองเปิดดูนี่ยังไงเปิดปิดไฟฟ้านะครับแถมมี kick sensor มาให้แต่ต้องล็อกรถนะต้องล็อกรถแล้วถึงจะเดินไปใช้ได้นะครับเรามาดูพื้นที่ใช้สอยด้านหลังกันนะฮะอย่างที่บอกเบาะแถวสามพับได้ห้าสิบ ห้าสิบนะฮะพับครับพับครับนี่ครับชอบชอบนี่แฟตเรียบไปเลยนะครับใส่ของได้เยอะมากทีเดียวนะครับผมนะตรงนั้นมีอะไรอาจารย์
เป็นที่เก็บของครับผม
ที่เก็บของสองชั้น
ใช่
อ๋ออะไรฮะ
อุ๊บ ยังอะไรอยู่นี่
ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับผมนี่เดี๋ยวนี้บังบังสายตาได้นะตรงนี้ใช้ได้นะฮะแล้วก็ไม่ได้แล้วกดปุ่มนะฮะนะฮะนี่
มีมีมี กดปุ่ม
เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่า All New Innova Zenix คันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ครับผม
แน่นอนฮะ
อืม
ด้วยความที่เขาเปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้รถคันนี้นุ่มนวลขึ้นนะครับขับเหมือนรถซีดานเหมือนรถเก๋งมากขึ้นนั่นเองนะครับ คือยกเลิก ไอ เอ็ม วี นะครับยกเลิก Body on Frame นะครับเปลี่ยนไปเป็น
ครับผม
Monocoque นะครับผมก็ทำให้ระบบช่วงล่างช่วงล่างที่ต้องเปลี่ยนไปทั้งหมดนะฮะทำให้รถคันนี้มีความนุ่มนวลมากขึ้น
มันก็จะมีเป็นความรู้สึกสไตล์แบบเป็น
อืม
เอส ยู วีมากขึ้น
ใช
เหมือน่เป็นรถเก๋งมากขึ้นนั่นเองนะฮะก็คือประโยชน์ทั้งหมดนี้ต่อผู้โดยสารทั้งหมดเลยที่นั่ง
ใช่ มันจะกลายเป็น Pure เอ็ม พี วี นั่นนะ
ใช่ครับผมส่วนในเรื่องของสมรรถนะฮะแน่นอนฮะเขาเคลมเรื่องของตัวเลขว่าแรงขึ้น
ครับผม ครับ
คุณขับสนุกอยู่แล้ว สอง ก็คือประหยัดน้ำมันมากขึ้น หนึ่ง เท่าตัวนะครับแต่ก็
เยอะทีเดียว
มีจุดด้อยอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของแก๊สโซฮอล์มันได้แค่ อี สิบ
อี สิบ เท่านั้นอืม
เนาะแต่ว่าตัวเลขประหยัดที่ทำได้เยอะก็น่าจะทดแทนกันได้
ใช่ครับผมรวมถึงการดีไซน์ทั้งภายนอกและภายในที่ดีไซน์ออกมาได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับ
ครับผม มันดูสดใหม่มากขึ้นแล้วก็ทันยุคทันสมัยมากขึ้นด้วยฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของระบบความปลอดภัย
อืม ครับผม
Toyota Safety Sense น่าสนใจมาก
อืม
ๆ ที่มีให้เป็นอุปกรณ์พื้นฐานทั้งสองรุ่นเยอะทีเดียวแต่ว่าอย่างในรุ่นท็อปที่เป็นพรีเมียมเนี่ยคุณก็ได้ของที่คุณอยากได้อย่างกล้อง
ครับผม อ่า
สามร้อยหกสิบ
ครับผม
เขามีให้อยู่แล้วครับผม
อ่า
Paddle Shift มีให้อะไรแบบนี้นะครับผม
ครับผม ครับผม สุดท้ายครับในเรื่องของราคาครับ เราขึ้นให้ตรงนี้เลยครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆฮะลองบอกว่าราคาน่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ตรงกลางนะ เข้ามาเติมเต็มใน
ใช่
segment ของที่โตโยต้าขาดหายไปนะครับ ในระดับราคาล้านต้นๆแบบนี้นะครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณฟังรายละเอียดในวันนี้ฮะกับ Auto Update แล้วยังฟังไม่รู้สึกจุใจเท่าไหร่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าฮะติดตามกันได้กับพี่อาร์ก็จะไป
อ่า
test drive เจ้า Toyota Innova Zenix คันใหม่นี้ฮะเดี๋ยวมาดูผลการทดสอบ
ใช่ ครับ ว่าเป็นยังไง
อัตราสิ้นเปลืองที่เขาคุยว่าจริงไหมกำลังแรงขึ้นอย่างที่พี่อาร์ตพูดไหมนะครับผม
อืม ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นการทดสอบแบบสั้นๆนะ เพราะว่าเราไปเป็น group test นะครับผม ส่วนถ้าแยกทำภารกิจ เดี๋ยวไปติดตามใน Bumper to Bumper อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ กับรายการ Auto Update by Grand Prix Online นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Grand Prix Online ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ